คดีเด็ด
วันนี้มีภาพจริงคนจริงมาฝาก2เบรกดูกันเลย เรื่องนี้ไปดูการเดินที่เดินดีๆมีเรื่อง
สวัสดีครับ ผมนายครุฑหอมหวน เป็นอาสามูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถาน ลุงคนเดินอยู่บนถนน
เรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง ลุงคนนี้แกเดินอยู่ดีๆเฮ้ยอะไรอะอะไรอะ เฮ้ยตัวอะไรถีบลุงกระเด็นไปแล้วล่ะเฮ้ยอะไรไหนดูอีกทีเด้ นี่ครับเดินอยู่ดีๆก็มีเจ้าสัตว์ประหลาดตัวนี้วิ่งมาครับอ๋อลิงครับมันคือลิงแล้วอยู่ดีๆมันก็กระโดดถีบลุงเขาอย่างเงี้ย เนี่ยโอ้โห โอ้โหถึงก็ถีบกลิ้งขมำไปเลยแล้วมันก็โดดหนีไป เฮ้ยใครทำข้าววะเนี่ยถามว่าใครทำ ลุงมีอะไรเนี่ยไม่รู้เนี่ยเมื่อกี้ใครถีบหลังข้าเนี่ยอุ้ยอย่าให้ข้ารู้นะข้าเอาตายลุงไม่มีทางรู้หรอกครับเพราะนอกจากจะไวแล้วครับมันยังกระล่อนด้วยครับ เนี่ยดูดิมันพอถีบปุ๊บหลบปั๊บหายไปเลยใครจะไปจับมันทันล่ะครับ ดูสิครับมันเข้าใจทำครับถีบแล้วก็โดดหลบหนีจนกระทั่งคนโดนถีบเนี่ยยังไม่รู้เลยว่าโดนอะไร มันก็รอดจริงๆไอ้ลิงตัวเนี้ยตัวอื่นเนี่ยเขาทำแล้วเขายังอยู่ขู่อยู่จ้องอะไรบ้างแต่ไอเนี่ยทำแล้วโดดแอบมันกระล่อนจริงๆโอ้ยใครทำข้าวะบอกมาใครทำโอ้โหลุงถ้าอยากรู้นะลุงต้องมาดูนี่เลย นี่ครับนี่ครับ เนี่ย ลิงทำครับลุง <laughs> ลิงครับ โอ้ ใครวะ
มันไม่จริง มันไม่จริง เธอพูดไม่จริงใช่ไหม เธอไม่ไป เธอ
ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงไม่ได้ถ่ายทำคนเห็นในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง
มีลิงได้เข้ามาทางด้านหลัง ได้ถีบลุงอย่างแรง ลุงล้มลง ลิงตัวนั้นได้กระโดดหายไป ยังงงอยู่ว่าเกิดอะไรขึ้น
รู้ไว้เลย นอกจากลิงหลอกเจ้าแล้ว ลิงยังหลอกลุงด้วย
ขอขอบคุณคุณคนุตหอมหวนเจ้าหน้าที่อาสาสมัครหน่วยกู้ภัยมูลนิธิสว่างสรรเพชรธรรมสถานจังหวัดเพชรบุรีเรื่องลิงทำลุง คดีเด็ด